ฉลามฉลาดครับ ฝึกแค่ช่วงเย็นก็ จำได้แล้วว่าท่านั่งท่าหมอบทำยังไง เก่งเลยครับ ที่ผมรับผิดชอบก็เยอะอยู่ครับ10กว่าตัวครับ ฝึก2รอบครับ ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ต้องฝึกช่วงเช้าให้ครบครับ ค่อยไปช่วงบ่าย ช่วงเช้าตื่นตี 5มาปล่อยหมาก่อนครับ รอประมาณช่วง 7 โมง 8 โมงก็เริ่มฝึกหมาครับ ก็ถ้าเป็นของผมก็จะเป็นตัวที่ง่ายจะอยู่ช่วงแรกครับ แล้วก็ตัวที่ยากจะอยู่ช่วงหลัง ตอนจำความได้ก็อยู่กับหมาตั้งแต่เด็กเลยครับ ตั้งแต่จำความได้ ตอนเด็กก็ไม่รู้ครับ ก็เห็นก็เล่นอย่างเดียวเลยครับ พอไม่ได้ออกจากบ้านอยู่แล้วก็อยู่กับหมาครับ นอนเฉยๆเล่นกับหมาไปเรื่อยครับป.1 ป.2 ก็เริ่มช่วยพ่อ ถ่ายคลิปหมาครับ ช่วงเช้าตื่นตี 5มาก็เริ่มช่วยเลยครับ เป็นวินัยตั้งแต่เด็กครับ ช่วงป.1 ตั้งแต่ขึ้นประถมมาก็เริ่มช่วยจับหมาแล้ว ช่วงประถมก็จะมี ตื่นตั้งแต่ ตี 5ก็ปล่อยหมาก่อนครับ แล้วก็ให้อาหารหมา เสร็จแล้วก็ ล้างห้องล้างห้องเสร็จปุ๊บก็เอาหมาเข้าให้เรียบร้อย แล้วก็มาช่วยพ่อถ่ายคลิปให้เรียบร้อยครับทำแบบนี้ทุกวันครับ ช่วงนั้น จะเป็นแค่ช่วงวันธรรมดาครับที่ปล่อยหมาแบบนี้ ช่วงอาบน้ำก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่ลูกค้ามาเข้าเยี่ยมครับ เสาร์อาทิตย์ช่วงนั้นก็ไม่รู้เลยครับ ไม่ได้ออกมารับลูกค้าครับ แค่ช่วยอาบน้ำเป่าขนอย่างเดียวป.5 ป.6 ก็จะเริ่มเข้ามาช่วยฝึกหมาแล้วครับ ไม่ได้ฝึกแบบทางการแต่ว่า ช่วยจูงเดินอะไรแบบนี้ครับ ใช่ครับ เริ่มจากจูงเดินแล้วก็ พอช่วงป.6 ไม่ก็ม.1 นี่แหละครับ ก็จะเริ่มให้ฝึกท่ามือเปล่าก่อน ฝึกท่ามือเปล่าก็เรียน รวมๆกับครูฝึกคนอื่นเลยครับ ก็ฝึกรวมกันทำท่าพร้อมกันครับ เป็นสั่งเป็นขั้นเป็นตอนแบบเดินชิดอะไรแบบนี้ครับ ให้ท่ามันเป๊ะที่สุด ฝึกกับสายจูงเปล่าๆก่อนครับ แล้วก็ทำท่านั่งท่าหมอบให้มันถูกต้องก่อนที่จะไปฝึกหมาครับ ไม่งั้นท่ามันจะเพี้ยน ถ้าเพี้ยน ไม่มีผลครับ แต่มันไม่เป็นระเบียบ ผมว่าเป็นแบบนี้มากกว่า ฝึกท่ามือเปล่าเสร็จก็เริ่ม ฝึกสุนัขตัวแรกเลยครับ ฝึกหมาตัวแรกก่อน ผมก็เรียนมาจากหัวหน้าครูฝึก ลองใช้ท่ามือเปล่ามาใช้กับหมาจริงๆครับ สุนัขตัวแรกกังวลนิดนึงครับ กลัวฝึกไม่ได้ กลัวไม่ฟังคำสั่ง สุนัขตัวแรกชื่อฉลามครับ เป็นพันธุ์โกลเด้น ค่อนข้างฉลาดครับ ฝึกแล้วก็จำง่าย ตามคอร์สเรียนเลยครับ 3 เดือน กลับมาจากเรียนก็ฝึกแค่ช่วงเย็นครับ ตามขั้นตอนเลยครับ ก็อ่านตำราควบคู่ไปด้วยครับ แต่ส่วนใหญ่กลับมาก็ปฏิบัติเลย ฉลามฉลาดครับ ฝึกแค่ช่วงเย็นก็ จำได้แล้วว่าท่านั่งท่าหมอบทำยังไง เก่งเลยครับ ก็รู้สึกภูมิใจอยู่ครับตอนไป present ให้ลูกค้าเห็นครับ ว่าสุนัขจบไวแล้วก็ทำได้ดีกว่าที่คิดครับ